สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Elden Ring ใน DLC Shadow of the Erdtree คลิปนี้เป็นการสู้กับบอส ร่างแยกพฤกษาเงา คำเตือนคลิปนี้มีการ spoil เนื้อหา ใช้ดูเฉพาะตอนที่สู้บอสไม่ไหวจริงๆเท่านั้นนะ เริ่มต้นให้เราวิ่งตรงเข้าไปหาบอสเลยครับ เขาจะยิงหนามวิ่งมาตามพื้นให้กลิ้งหลบแบบนี้ แล้วก็หลบอีกที แล้ววิ่งเข้าไปที่โคนต้นเลยครับ บอสอาจจะใช้ท่าหมุนรอบตัวซึ่งจะโจมตีสองจังหวะ ให้เรากลิ้งหลบเข้าไปประชิดโคนต้น แล้วใช้คาถาวิญญาณอาฆาตของไรขาด เพราะว่าบอสตัวนี้แพ้ไฟครับ คาถานี้จะโจมตีต่อเนื่องหลายครั้ง เห็นว่ายิงไม่กี่ทีเนี่ยบอสเลือดลดพวบพวบเลยครับ ตอนนี้บอสเลือดหมดแล้ว ก็จิ้มเข้าไปที่หน้าทีหนึ่ง จริงๆไม่ต้องจิ้มก็ได้เพราะว่าเลือดมันหมดแล้วแหละ แต่ว่าเอาท่าสวยไว้ก่อน จากนั้นก็ summon น้อง mimic ออกมาครับ มาเจอกันใน phase สอง บอสจะโผล่มา ก็จะใช้ท่าพุ่งชน หลบยากมากๆครับท่านี้ ผมใช้ก้าวสุนัขล่าเนื้อ บางทียังหลบไม่พ้นเลย เขาจะพุ่งชนสามทีแบบนี้ แล้วก็จะใช้ท่าปล่อยแสงขึ้นฟ้า ลูกกระสุนจะพุ่งตรงมาที่เราให้กลิ้งหลบ แล้วก็เช่นเคยเข้าไปประชิดโคนต้นให้ได้ แล้วใช้วิญญาณอาฆาตของไรขาด เราควรจะใส่เครื่องรางทุกอย่างที่เพิ่มพลังไฟนะครับ ความยากของเฟสสองคือ ถ้าเราเข้าประชิดตัวเขาจะกระโดดถอยหลัง พร้อมกับใช้แส้ฟาดกวาดมาตามพื้น ซึ่งเราจะมองไม่เห็น ตอนนี้ใช้ท่าปล่อยแสงอีกแล้ว ให้กลิ้งหลบ แล้วก็หลบ ถ้าบอสกระโดดหนีไปไกลๆ เขาอาจจะใช้หนามหรือว่าจะใช้ท่าพุ่งชนครับ หลบแสง หมุนตัวหลบสองจังหวะ เข้าประชิดโคนต้นได้แล้ว เสร็จฉันละ นี่เผาซะเลย เผารัวๆ โอ้ย โดนหนามเข้าไปจนได้ กลิ้งหลบไม่พ้นครับ หลบอีกที กลิ้งหลบสองจังหวะ เข้าประชิดโคนต้น และบอสจะมีท่าปล่อยน้ำเหลืองๆที่พื้น ซึ่งจะมีหนามระเบิดขึ้นมาครับ เราต้องคอยสังเกตดีๆ ในที่สุดเราก็ชนะบอสได้แล้ว นี่เนี่ย จิ้มหน้าแถมให้ทีหนึ่ง ดีใจจังเลย เอ๊ะ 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 ไม่นะ <laughs> มีเฟสสามด้วยเหรอ ในเฟสสามบอสจะมีท่าระเบิดรอบตัวแบบนี้ครับ และหลังจากระเบิดบอสจะหมดแรงสักพักหนึ่ง ตอนที่กำลังจะระเบิดให้เราวิ่งออกมาห่างๆนะครับ และบอสก็ยังใช้ท่าพุ่งชนได้ด้วย มีท่าหนามอีก ตอนนี้เลือดผมเหลืออยู่ขีดเดียวแล้วครับ ขวดเติมเลือดก็หมดแล้ว ต้องหลบให้ได้หมดทุกท่าเลยครับ ไม่งั้นโดนทีเดียวสู่ขีดแน่นอน รอบอสระเบิดตัวก่อนแล้วรีบวิ่งเข้าไปจัดการเลยครับ ยิงเผาระยะประชิด ยิงเข้าไป ยิงรัวๆ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เฮ้ย ดูเหมือนจะมีความหวังอยู่ครับ ตอนนี้บอสกำลังตีกับมิมิก กดเติมเวท อีกนิดเดียวเท่านั้น ในที่สุดน้องมิมิกก็จัดการบอสได้ครับ นี่สรุปผมเป็นตัวแทงใช่ไหมเนี่ย ได้ไอเทมมา ความทรงจำของย่าแหวนเงา และมหารูนมิเคล่า อันนี้น่าจะเป็นไอเทม quest นะครับ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปใช้ทำอะไร ความทรงจำของร่างแยกพฤกษาเงา พฤกษาเงาคือเงาแห่งพฤกษาทอง กำเนิดจากสำนึกดำมืดอันไม่อาจเรียกว่าบัญญัติได้ เปราะบางและบิดเบี้ยว สามารถเลือกรับเป็นอาวุธยักษ์ ดอกหญ้าแหวนเงาดอกใหญ่ เอาส่วนหัวของหญ้าแหวนเงาต้นมหึมา อันเป็นร่างแยกของพฤกษาเงา หรือส่วนดอกไม้มาใช้เป็นอาวุธทั้งอย่างนั้น ลักษณะคล้ายพฤกษาเงา ก้านหนึ่งเกี่ยวกระวัด รองรับและโอบอุ้มก้านดอก หรือเลือกรับเป็นมนตรา ดินแดนเงาทมิฬ มนตรามีที่มาจากพฤกษาเงากลายร่าง เสกสะเก็ดสีทองจำนวนมาก เว้นจังหวะสักครู่ แล้วปล่อยสะเก็ดใส่เป้าหมาย กิ่งก้านสะบัดโปรยพลังแห่งพฤกษาเงา ทำให้ทองได้อยู่เคียงคู่เงา ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ สองสามวันมานี้ผมยังผจญภัยแบบงูงูปลาปลาอยู่เลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนจบแล้วช่วยมาคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าไปหาของดีๆได้ที่ไหนบ้าง วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ